สวัสดีครับ วันนี้ ทีมงานโชคภูวรรณของเรา ดันที่ครับ ครับผม ไม่เยอะครับ เอาลงไปนู่นครับ ทางโน้นมันต่ำ แต่ก่อนเป็นสองแปลงครับ แปลงเล็กๆ เดี๋ยวมาจัดสักหน่อยครับวันนี้ คนขับแรงครับคันนี้ แอล สามสี่ ครับผม คันนี้ แอล สามหก คันนู้นก็ แอล สามหก ครับ ไอ้ข้างหลังใหญ่ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ครับ เก่าแต่เก่าครับคันนี้ แอล สามสี่ ของเรา แรงที่คนขับครับผม ไปแล้วครับเดี๋ยวเขาจะว่า ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องของเรามีรถไถรถเกี่ยวเครื่องอัดฟางตลอดครับผมขอบคุณครับ